ต่อไปเริ่มมาของ ZWIZ แล้วนะครับ ของ ZWIZ นะครับ อันแรกเป็น basic สุดๆนะครับ เราเราอาจจะไม่ได้แจ้งทุกท่านนะครับ แต่ขออนุญาตแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่า มีการย้ายเมนูนิดนึงด้านซ้ายครับ จะเป็นการย้ายเมนูข้อมูลหลักกับ Master Data นะครับ มาอยู่ตรงนี้รวมกัน เออจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันนะครับ ก็คือข้อมูลหลักคืออะไร มันคือป้ายกำกับหรือแท็กอะครับที่เราเคยสร้างเอาไว้ทั้งหมด หลายๆคนอาจจะไม่สังเกต ZWIZ จะเก็บป้ายกำกับที่ทุกคนเคยสร้าง เคยติดโดยแอดมินหรือเคยสร้างโดยบอทหรือติดโดยบอทเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นป้ายเป็นรวมป้ายกำกับ สถานะก็เหมือนกันสถานะก็คือ status มันจะรวม status หรือสถานะทั้งหมดที่เราเคยไปติดลูกค้า เคยไปติดโดยแอดมินหรือติดโดย เอ่อบอทก็ตามมารวมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์กลุ่มคำที่เราเคยเปิดตัวไปปีที่แล้วนะครับ ก็คือการ สอนบอทให้รู้จักกลุ่มคำหรือคำใกล้เคียงอย่างเช่นกลุ่มคำว่า iPhone นะครับ อาจจะพิมพ์ได้ว่า iPhone ภาษาไทย iPhone ภาษาอังกฤษ iPhone ภาษาอะไรต่างๆ ไปสร้างกลุ่มคำให้มันให้มันเข้าใจว่ากลุ่มคำนี้คือกลุ่มคำอะไร นะครับฟีเจอร์กลุ่มคำน่าสนใจนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ลงลึกแต่ผมแค่แจ้งว่าฟีเจอร์กลุ่มคำถูกย้ายมาอยู่ในนี้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเอ่อตั้งใจจะอัปเดตทุกคนมากขึ้น ตอนนี้เราจะมีแพลตฟอร์มอัปเดต แล้วก็อัปเดตผ่านเพจ แล้วก็พยายามอัปเดตผ่านเอ่อ ไลน์ โอ เอ ถ้าเกิดเป็นฟีเจอร์สำคัญนะครับ ส่วนฟีเจอร์เล็กๆนะครับก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านจะได้รู้นะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ที่มีอยู่ผมรับประกันมันไม่หายแน่นอน บางอันเราอาจจะมีการ rearrange นิดหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแจ้งก่อนว่ามีการปรับเมนูนิดนึงนะครับ ให้มันมาอยู่ในนี้ นะครับ อันที่สองนะครับ น่าจะเคยใช้ตั้งแต่ต้นปี อันนี้เราทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็คือ Gen เอ ไอ นะครับ ระบบ Gen เอ ไอ หรือระบบ ZPT นะครับ มันคือการตอบคำถามโดยที่ไม่ได้ fix คำตอบครับ ตอนใครใช้เคยใครเคยใช้ ZWIZ มาตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยจะเป็นการเซตคำถามแล้วก็คำตอบแบบ fix นะครับ เจอคำนี้จะตอบอะไร เจอคำนู้นจะตอบอะไร ZPT ไม่มี fix คำตอบครับ ZPT คืออัปโหลดไฟล์ไปเลย เรียกว่า knowledge base อัปโหลดไฟล์ Word เขียนเขียนข้อมูลไป แล้วบอทจะพยายามเอาตรงนี้ข้อความเนี่ยมาแตก แล้วก็มาแต่งเป็นประโยคคำตอบเองนะครับยกอย่างเช่นเอาอย่างละห่อ บอทสามารถไปเรียนรู้จาก knowledge base แล้วเอากลับมาตอบแบบนี้ได้เลย เหมือนคนเป๊ะๆเลยนะครับ พร้อมกับตอบเลขบัญชีได้ด้วยนะครับ ซึ่งการสอนเนี่ยสามารถเป็น Word ไฟล์ได้นะครับ เป็นไฟล์ Excel ก็ได้ถ้าสำหรับเป็น Enterprise นะครับ แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ได้ถ้าเป็นแพ็กเกจ Enterprise แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจ SME ที่เริ่มต้นตรงนี้ครับ สามารถที่จะ สอนเป็นไฟล์ Word ได้ แล้วก็สอนเป็นไฟล์ Text ได้นะครับ หรือพิมพ์เข้าไปสอนเลยก็ได้นะครับ อยากแนะนำให้ใช้นะครับ ผมมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ใช้ ZPT แล้วนะครับ มันสามารถตอบได้อย่างฉลาด แล้วก็ทดแทนคนได้ ผมเชื่อว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้นะครับ เอ่อบางธุรกิจที่แบบเอ่อไม่ได้มีความ complex มากครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ อาจจะต้องมีแอดมินเหลืออยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าเออผมเชื่อว่ามันช่วยตอบคำถามได้เลย อย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น mock up ร้านขนมที่ขายของง่ายๆ คำถามทุกคำถามเนี่ยตอบโดยบอทหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อันนี้กินได้ไหมเด็กกินได้ไหมมีโปรอะไรไหมเอาอย่างละห่อเราพยายามจะครอบคลุมคำถามทุกอย่างให้บอทตอบให้ได้นะครับ โอเค อันนี้สำคัญเลยแล้วจะเป็นหัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ต่อเนื่องแต่ผมขออนุญาตเกริ่นก่อนเนาะ หน้าจอของ ZWIZ ครับ หลายท่านอาจจะอาจจะเห็นสังเกตเห็นว่าด้านซ้ายครับ มันเปลี่ยนเป็นคำว่า Chatbot แล้วก็มีคำว่า AI Agent นะครับ ก่อนหน้านี้ครับ มันจะมีเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่าข้อความต้อนรับบทสนทนา ตอนนี้เราเปลี่ยนเลยเราเรียกว่าทุกอย่างตรงนี้ว่าผู้ช่วยตอบบทสนทนา แล้วก็ผู้ช่วยตอบรูปภาพ เพราะว่าตอนนี้เออเรียกว่าความตั้งใจของ ZWIZ ละกันเราตั้งใจจะทำให้ทุกคนสามารถมีบอทหลาย ๆ ตัวที่ช่วยงานกันใน Facebook Page ของคุณ ไลน์ ของคุณ หรือธุรกิจของคุณอันเดียวเนี่ย มันสามารถมีบอทหลาย ๆ ตัวที่เปิดใช้งานได้นะครับ ซึ่งบอทแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถในการเก่งทีละด้านนะครับ แล้วก็บอทแต่ละตัวเนี่ยณตอนนี้ครับ มันจะมีฟีเจอร์ basic ที่อยู่ในแพ็กเกจปัจจุบันกับฟีเจอร์ Advanced ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เราเป็นเราเป็นเปิด freemium อยู่แล้ว เราสามารถทดลองใช้ฟรีได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปลองใช้ฟีเจอร์เสียเงินได้นะครับ Conversation Agent กับ Image Agent ต่างกันยังไงนะครับ เอา Image Agent ง่ายๆนะครับ คือบอทตอบรูป ตอนนี้บอท ZWIZ สามารถตอบรูปภาพได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปสลิปตอบได้อยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มีอยู่แล้ว หรือเป็นรูปภาพสินค้า ก็ต้องอัปโหลดสินค้าให้มันเรียนรู้ว่าสินค้านี้คืออะไร คือเสื้อผ้าหรือเปล่านะครับ ก็สามารถตอบได้ ส่วน Conversation Agent คือการตอบข้อความทั่วไปที่เป็นถามตอบทั่วไป มี สอง แบบเหมือนกัน แบบแรกคือตั้งเป็น step คำตอบคำถามคำตอบแบบ fix เรียกว่า ZWIZ แบบเวอร์ชันเก่า กับ ZPT คือคำถามคำตอบแบบที่ให้มันเรียนรู้จาก knowledge base เอง แล้วก็คิดคำตอบขึ้นมาเอง เรียกว่า Gen AI นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Conversation Agent คือการตอบคำถามแบบข้อความ text นะครับคำถามคำตอบ แล้วก็ทำเป็นแบบ fix คำตอบได้หรือไม่ fix คำตอบแบบให้มันคิดเองก็ได้นะครับ ส่วน Image Agent คือบอทตอบรูปภาพนะครับ ที่มีความฉลาดในการอ่านรูปภาพได้ ครับขออภัยครับ อนาคตเรากำลังจะมีหลาย ๆ agent ขึ้นมาอีกนะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตเกริ่นให้ดูนะครับเออเปิดเปิดหน้าจอให้ดูเพื่อให้เห็นภาพว่าหน้าจอมันเป็นยังไง ผมคิดว่าถ้าเป็นลูกค้า ZWIZ อยู่แล้วน่าจะเริ่มเห็นนะครับ ผมมาอธิบายเพิ่มเติมเฉย ๆ นะครับ Conversation Agent นะครับ คือการที่เราอะครับ สามารถที่จะสอนบอทด้วย การอัปโหลดไฟล์ประมาณนี้ได้ อย่างเช่นผมมีไฟล์ข้อมูลของเสื้อยืดคอกลมนะครับ สมมติอันนี้คือไฟล์ Word ละกัน ผมสามารถที่จะเขียนหรืออัปโหลดข้อความอย่างนี้ได้เลย ในไฟล์ Word สามารถมีรูปภาพก็ได้นะครับ ผมอัพตรงนี้ไปเลยแล้วก็กดโอเค ผมอาจจะใส่เรียกว่าเป็น fact sheet หรือเป็นข้อมูลของสินค้าเนี่ยของผม สิบ อันเข้าไปนะครับ เวลาที่บอทตอบอะครับ มันไม่จำเป็นต้องสอนเป็นคำถามนี้จะตอบอะไรนะครับ มันจะไปอ่านข้อความนี้หนึ่งครั้งแล้วก็มาลองสรุปเป็นคำตอบว่า สมมุติเราถามว่าเสื้อมีไซส์อะไรบ้างครับ มันก็จะไปอ่านตรงนี้ว่าอ๋อมีขนาดอะไรบ้างครับ เสื้อสีนี้ราคาเท่าไหร่ มันก็จะตอบตรงนี้ได้เพราะว่ามันไปอ่านตรงนี้ก่อนตอบ ไม่ต้อง train เป็นคำตอบแบบ fix แล้ว มันสามารถที่จะมาเรียนรู้คำตอบเองได้ นะครับ ส่วนถ้าเป็น Image Agent ครับ ด้านซ้ายเราต้อง train เป็นรูป แนะนำใส่รูปหลาย ๆ อัน ใส่รูปเป็นรูปเสื้อสีเทานะครับ แล้วก็ใส่คำตอบที่เป็น fact sheet ไป สมมติคนถามว่า พี่ครับเสื้อสีเทาเนี่ยเออมีอยู่ไหมราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ มันก็จะตอบว่า อ๋อ มีอยู่ครับ เริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ มีขนาดตรงนี้พี่สนใจอันไหน ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่เราสอนบอทให้ตอบได้ เพราะว่ามันมีความเข้าใจจริง ๆ นะครับ เราไม่ได้สอนให้มันตอบ เรา copy ไปตอบ มันมีความเข้าใจจริง ๆ ว่า อ๋อ อันนี้คือเสื้อ อันนี้คือคำตอบ แล้วมันก็จะปั้นคำตอบกลับไปตามความเข้าใจของมันครับ ตอนนี้บอทถ้าอัปเกรดเป็นตัว Agent นะครับ ใช้ Conversation Agent กับ Image Agent มันจะมีความเข้าใจคำตอบตัวนี้จริง ๆ แล้วก็ตอบกลับไปได้ดีขึ้นนะครับ Order Agent ครับ ตอนนี้กำลังจะมานะครับ ณ ตอนนี้ผมแนะนำก่อนที่ Order Agent จะมาเราใช้วิธีในการสอน prompt นะครับ ตัวทั้ง Image Agent และ Conversation Agent เราสามารถสอนเป็น prompt ได้ prompt คืออะไร คือการเอ่อบ่งบอกบ่งบอกบอทว่าเราอยากจะได้บอทเป็นบุคลิกยังไง ให้สรุปยอดแบบไหน ตอบเป็น pattern ยังไง สามารถสอนมันได้นะครับ แต่ว่า Order Agent เนี่ยมันจะสามารถสรุปยอดแล้วก็ช่วยเราในการปิดการขายได้ดีขึ้น แต่ตอนนี้ Order Agent ยังไม่มา ผมแนะนำใครต้องการใช้การปิดการขายแบบง่ายๆ ไปตั้งค่า Conversation Agent แล้วก็อาจจะสอนมันว่า ถ้าลูกค้าบอกว่ารับของ หนึ่งห่อสองห่อสามห่อต้องตอบยังไง หรือลูกค้าถามโปรจะต้องตอบอะไร คือสอนเป็น step ตรงนั้นเอาไว้นะครับ มันก็สามารถที่จะเรียนรู้จาก prompt หรือจาก step ที่เราสอนเอาไว้เนี่ย ให้มันตอบคำถามได้ตรงกับที่เราต้องการ แล้วก็ยังมีความฉลาดในการไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากข้อมูลได้ด้วยนะครับ Order Agent จะมีการอัปเดตอีกทีละกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ Order Image Agent กับ Conversation Agent ตัวนี้สมบูรณ์และพร้อมใช้งานแล้วนะครับ อัปเดตอีกนิดนึงนะครับ มีลูกค้าสอบถามว่าอยากจะใช้บอทติดเว็บ อันนี้โชว์ อันนี้ขออนุญาตลูกค้ามาแล้วเนาะ ZWIZ เพิ่งทำให้อนันดาเสร็จไปตั้งแต่เดือนประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดนะครับ ใครต้องการบอทติดเว็บนะครับ ไปทดลองได้นะครับเอ่อหรือเป็นลูกค้าอนันดาก็หรือเป็นลูกค้าที่กำลังจะไปซื้อคอนโดบ้านอนันดาก็ก็แนะนำได้นะครับ ก็สามารถไปลองคุยในเว็บได้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ถามตอบได้ ตอนนี้เป็นบอทในเว็บ ใครสนใจแจ้ง ZWIZ ได้นะครับ จะอยู่ในแพ็กเกจ Enterprise ซึ่งราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจหน้าเว็บนะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อน แต่ว่าใครสนใจเราตอนนี้เรามีบอทติดเว็บแล้วนะครับ Survey Form ครับ ใครต้องการ broadcast แต่ว่าไม่ได้ broadcast ที่เป็นข้อความเฉยๆ แต่ broadcast เป็น Survey และต้องการคำตอบให้เด้งกลับมานะครับ สามารถใช้ระบบ Survey Form ได้ ตอนนี้จะอยู่ในแพ็กเกจ Enterprise นะครับ มันคือ Google Form ที่ broadcast กลับไปได้ พร้อมกับได้ User ไอ ดี ของ ไลน์ กลับมาหลายคนบอกว่าทำไมไม่ broadcast เป็น Google Form คนที่กดปุ่มผ่าน Survey Form ของ ZWIZ เราได้ ไอ ดี ของ ไลน์ กลับมา เอาไว้ทำ Retarget เอาไว้ broadcast รอบสองหรือเอาไว้จัดกลุ่มลูกค้าได้ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดี Event Tracking นะครับ อันนี้ขออนุญาตโชว์ของลูกค้ารายหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะสามารถที่จะ track link ได้ ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าบอทมัน track ได้แค่ปุ่มกดอะว่าคนกดปุ่มนี้กี่ครั้ง แล้วไปต่อปุ่มนี้กี่ครั้ง แต่ปุ่มที่เป็นลิงก์ออกแบบ ยู อาร์ แอล ลิงก์ออกอะครับ จะ track ยังไง ตอนนี้เรามีระบบชื่อว่า Link Tracking นะครับ Link Tracking จะคล้ายๆกับ ถ้าถ้าดูใน Product ที่เราเคยใช้จะเรียกว่า bit bit dot ly เนาะ bit dot ly คล้ายๆกัน เรามีตัวนั้นถ้าใครสนใจ ข้อดีคือว่าตัวนี้ไม่ได้ track แค่คนคลิกกี่ครั้งอย่างเดียว track ว่าคนที่คลิกเป็นใคร เป็น ไอ ดี Line อะไรนะครับ รู้หมดเลย ก่อนที่มันจะ redirect ไปที่เว็บไซต์อันนั้นนะครับ Rich Menu ครับเอ่อระบบของเราครับ สามารถที่จะปรับ Rich Menu ตาม personalize ตามคนได้นะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างเช่น เรามีลูกค้า สาม ประเภท เป็นนักลงทุน เป็น วี ไอ พี เป็นผู้เช่าซื้อนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยน Rich Menu ให้เห็นไม่เหมือนกันได้นะอยู่ในแพ็กเกจ Enterprise เหมือนกัน เพราะว่าแพ็กเกจ SME มันจะยังไม่มีหน้าตั้งค่า Rich Menu ตรงนี้ มันจะต้องตั้งค่า Rich Menu ที่เป็นที่เป็นแบบเดียวได้เท่านั้นนะครับ แต่ใครอยากจะได้ Rich Menu ต่างกันตามบุคลิก หรือต่างกันตามประเภทลูกค้านะครับ สามารถแจ้ง ZWIZ ได้นะครับ เราสามารถมีฟีเจอร์ Dynamic Rich Menu ได้นะครับ Ticket Management ครับอ่าอันนี้ยกตัวอย่างลูกค้าอีกรายหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกค้าของ ZWIZ นะครับ ใครสนใจระบบที่เอ่อบอทคู่ควบคู่กับการเปิดเปิดเอ่อระบบ Ticket ไปหลังบ้านแล้วกัน เวลาที่บอทตอบไม่ได้ เปิดเป็นระบบ ผมเรียก Ticket ก็คือจริงๆ Ticket มันคือเรียกว่าเคสแล้วกันนะ เรียกว่าตั๋วเคสแล้วกัน สมมติว่ามีเคสต้องการสอบถามอะไรต่างๆ จะเปิด Ticket หรือเปิดเคสเนี้ยไปที่หลังบ้าน แล้วก็ให้แอดมินกลับไปตอบ ใครเป็นธุรกิจประเภทนี้ที่ที่ต้องการใช้การเปิดเคส หรือใช้ต้องต้องการทำเป็น ticket เพราะว่าต้องมีแอดมินมาคุยต่อ เอาบอทแค่คุยเบื้องต้นแล้วแอดมินมาคุยต่อนะครับ ก็สามารถแจ้งทีม ZWIZ ได้นะครับ